นี้เฟย่าฟังแม่ วันนี้แม่มีภารกิจให้น้องเฟย์ทำก็คือนี่กล้องถ่ายรูปในมือ อันนี้จะเป็นกล้องถ่ายรูปของเด็กนะคะ สามารถถ่ายรูปได้จริง ถ่ายวิดีโอได้จริงนะ
Wow.
อันนี้ก็คือแม่จะให้เฟย่าทำภารกิจก็คือไปถ่ายรูปมา ตามบริเวณรอบบ้าน เห็นอะไรก็ถ่ายออกมานะ ถ่ายให้สวยนะ โอเคไหม
ไม่เหี่ยว
ถ่ายแมว ถ่าย โอ้ หนูมีการเรียงดอกไม้ใช่ไหม
เข้าใจ จะเลือกดอกไม้ที่ไม่เหี่ยว
หนูจะทำอะไรคะ
เลือกดอกไม้
เลือกดอกไม้ที่มันไม่เหี่ยว
อันนี้มันงาม
เหรอ อ่ะ
ไม้สวยไหมคะ
โอเค
โอเคปล่อยเลย
มาหาลำไยกัน
บ้า
อืม
แม่จะเดินไปไหน ทำไงดีหนูจะ
เหมือนจะเจอแล้วนะ ไปถ่ายลำไยแล้ว
นี่ไงนี่ไง
ลำไย
คนปุยปุยปุย
แมว เฟย่ามาถ่ายลำไยเร็ว
มาถ่ายแล้ว มีมนต์ไม่เห็น แม่จ๋าให้หนู
มาเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้เฟย่าบ้าง เมื่อกี้ปิดเครื่องไปใช่ไหม
แม่เดี๋ยวหนูจะนั่งตรงนี้ตรงที่มีดอกไม้ แม่อย่าพูดนะ
นี่มันจะมีรูปภาพ ถ่ายวิดีโอ อันนี้ดูรูปภาพ อันนี้ฟังเพลงด้วย แต่ต้องใส่เมมด้วยนะ สามารถใส่เมมได้ แล้วก็ชาร์จแบตด้วยนะ ก็น่ารักมากเลยแต่ เลอะแบบนี้เพราะว่าเฟย่าไประบายสีเล่นนะคะ ก็เลยเลอะนะ เด็กๆไม่ควรทำตามนะคะ เสียดายของ นี่มีเกมให้เล่นด้วย จะเป็นเกมเด็ก
แม่พูดว่าเกมเด็กอาจจะ
ๆ แล้วก็ มา แม่จะถ่ายรูปให้เฟย่านะ
ได้เดี๋ยวหนูจะเคลียร์
เธอมันถ่ายได้จริงด้วยนะนี่เห็นไหม
เดี๋ยวหนูจะเคลียร์ที่ให้ ได้แล้วเดี๋ยวหนูจะปัดดอกไม้ เหี่ยวออก ดอกไม้เหี่ยวเหี่ยวไม่สวย
<laughs> มันสามารถปรับ เขาเรียกว่าอะไร มันจะมีเอฟเฟกต์ให้เล่นด้วยนะ โอ้ น่ารักมาก เอามา มาเฟย่ามา
หนูจะหยิบดอกไม้ ดอกไม้นั่นน่ะหนูหยิบ
น่ารักมาก สวยค่ะ
แม่
โอ้โห
อยากเอาดอกไม้นั้น
อ้าว ดอกไม้นี่เหรอ
ใช่แต่มันมีมด อาจจะมีมดนะ แม่ต้องให้หนูระวังด้วยเผื่อมดมันกัดดอกนี้มีมดหน่อย
แล้วไปดึงทิ้งทำไม
อันนี้
อ่ะ 1 2 3 มา สวยมากๆ แล้วน้องเฟย่าถ่ายเสร็จยัง เฟย่าถ่ายแล้วพอยัง เดี๋ยวแม่พามาถ่ายนี่ ว้าว ราคามันไม่แพงนะ เด็กๆนะ มันราคาประมาณหลักร้อยนะ มันไม่ถึง แม่จำราคาไม่ได้นะ จะประมาณ 300-400 เนาะ เลื่อนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ เห็นไหม น่ารัก เฟย่ามาถ่ายอันนี้แล้ว เร็ว ถ่ายกับไดโนเสาร์ เฟย่ามายืนตรงนี้
ไหนไดโนเสาร์อ่ะ
เอาเฟย่าก็เดี๋ยวแมวให้ดู ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ ไดโนเสาร์กินหัว งำ
ไม่เห็นไดโนเสาร์อ่ะ ไม่มีสักหน่อย
ดำน้ำดูปะการัง อันนี้ก็น่ารัก
แม่ตอนที่หนูถือตรงนี้
จะมีอย่างนี้ด้วย เจ้าหญิงนี้ด้วย นี่อันนี้น่ารัก
แม่เอาดอกเยอะๆแล้วนะ ดอกเยอะๆนะแม
เอาไป่ทำอะไรดอกเยอะๆอะ
ได้ แม่
พอยัง หนูถ่ายพอยังลูก แล้วเราจะได้ไปดูรูปกันว่ามันมีมดนะ
เอาดอกที่ไม่มีมด อู้ Happy birthday ด้วย
เก่ง
Happy birthday มันใหญ่มาก Happy birthday มันใหญ่มันใหญ่ เจอแล้วเจอแล้ว เอ้าแกะ น้อย แกะน้อยทำไมมานี่
ตัวนี้ชื่อขนมปังนะคะ เป็นตัวผู้นะ แล้วเราไม่ได้ทำหมัน แล้วก็เลยต้องผูกเอาไว้ไม่ให้เขาหนีเที่ยว แล้วก็ตอนนี้หูเป็นแผล เพิ่งหายยังไม่หายดี หูเป็นแผลยังไม่หายดี
แม่หนูอยากเอากระต่ายให้หนูเป็นกระต่ายอ่ะ
อ้าว
แม่ถ่ายหน่อยขนมปังไม่อยู่นิ่งๆอยากให้ขนมปังเป็นกระต่าย ตรง
ขนมปังเห็นลำไยนะ ลำไยเป็นตัวเมียนะ ลำไยทำหมันแล้ว
น้ำยา น้ำยายัง
พอแล้ว เดี๋ยวเรามาดูรูปกันบ้างว่ามีรูปอะไรบ้างที่น้องเฟย์ถ่ายได้ อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูรูปภาพกันว่าเฟย่าถ่ายรูปอะไรได้ เดี๋ยวต้องเราเอาตั้งแต่เริ่มเลยลูก
ตอนที่เรา
อันนี้ล่าสุดเลยใช่ไหม นี่ได้26ภาพใช่ไหม ภาพอะไรบ้าง 1 โอ้ เป็นดอกไม้ แล้วก็แมว แมวน่ารักมาก แมวนอนอยู่ข้างหน้าต่าง โอ้ เก่งนะเนี่ย ภาพไม่สายเลย
แม่หนูถ่ายนมมันโทด้วยนะ
แมว
หนูถ่ายนมมันโทแต่นมมันโทอยู่ไหนอ่ะ แม่นมมันโทอ่ะ แม่หนูถ่ายรูปเนาะนี่ไง
โอ้ สวย
นมมันโทหน้าขาวเผาอ่ะ
อันนี้คือรูปที่แม่ถ่ายน้องเฟย่า น่ารักดี น่ารักมาก
นี่ไงไดโนเสาร์เจอแล้ว
นี่น้องเฟย์ไปถ่ายมา
ใช่
แล้วก็แม่เอาหมดแล้วอ่ะ
<laughs> อยากถ่ายอะไรรูปดิ
ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ นี้ก็พอกันแค่นี้แล้วเดี๋ยววันหลังเรามาเล่นกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเฟย่าด้วยนะคะ